ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Motor Expo 2025 นะฮะ โอ้โห วันนี้มีคนมาเดินเยอะแยะมากมายเลย เพื่อนๆ อยากรู้กันไหมครับว่าบรรดาสาวๆ สวยๆ หรือบรรดาพริตตี้เนี่ย ตอนนี้เขาใช้รถรุ่นอะไรกันบ้าง แล้วทำไมเขาถึงเลือกรถรุ่นนั้น เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากพวกเขากันเลย
ตอนนี้ใช้รถรุ่นไหนอยู่ แล้วทำไมถึงใช้รุ่นนี้คะ
ใช้ BM ค่ะ Z4 ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ากระทัดรัด
เบนซ์ CLS 220D ค่ะ สีดำเป็นดีเซลอะประหยัดน้ำมันด้วยอะค่ะ ใช้แล้วดูแบบดูเท่ ดูไลฟ์สไตล์แบบสปอร์ตด้วยอะค่ะ
ตอนนี้ปั่นจักรยานค่ะลดโลกร้อน
ไม่ได้ใช้รถค่ะ รักโลกค่ะ เดินเอาค่ะ
ใช้เป็น Toyota ค่ะ Prius อยู่ค่ะ ใช้รถนี้เพราะว่าเป็นตัวไฮบริดค่ะ แล้วก็ใช้งานได้ดี แล้วก็อยู่กันมายาวนานแล้วประหยัดน้ำมันด้วย
Honda HR-V ค่ะ ขับไปไหนสมรรถนะก็คือมุมมองการมองดีค่ะ
ค่ะใช้เป็นนิสสันอเมร่าอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมาก ๆ แล้วก็เป็นรถขนาดเล็กซอกแซกหน่อยได้ แล้วก็เก็บของได้เยอะค่ะ
ใช้ Suzuki Swift ค่ะ <laughs> เป็นรถคันแรกในชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าขับรถยังไม่เป็น ก็เลยแบบว่าอ่ะเอาตัวลองมา Suzuki Swift เลยค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นเก่าแก่ค่ะพี่วินหน้าคอนโด
ใช้ Honda HR-V อยู่ค่ะ ก็เป็นรถที่สามารถขับไปได้ไกลค่ะ เป็นไฮบริดด้วยชอบค่ะ
ตอนนี้ก็ใช้เป็น Honda Civic FD นะ รู้สึกว่าแบบว่าชอบดีไซน์แล้วก็เหยียบสนุกค่ะ ชอบในเรื่องของสมรรถนะอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าขับแล้วสนุกคล่องตัวค่ะ
และนั่นก็เป็นคำตอบของบรรดาสาวๆ สวยๆ โดยเฉพาะพริตตี้ในงานนี้นะฮะ แล้วเพื่อนๆ ล่ะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่มาแชร์กันได้เลยว่าใช้รุ่นอะไรกันอยู่ และมันมีข้อดียังไงบ้างพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย
19 ศิลปกรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกาลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา